คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับจากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็จะมา แนะนำอีกสูตรหนึ่งนะฮะ เป็นสูตร เลขท้ายสองตัวบนชุดเดียวนะครับประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งชุดนี้ผมจะให้ชื่อว่าเป็นชุดเด่นสองนะฮะเด่นหนึ่งนี่เราลงไปแล้วนะครับ อ้าวไม่การเสียเวลาก็ลงมือเลยนะครับสังเกตนะครับ เราจะทำให้ดูสี่งวดนะฮะสี่งวด งวดที่หนึ่งนะฮะคือวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด งวดที่สองวัน ที่ หนึ่งสิงหาหกเจ็ดงวดที่สามวันที่กันยา สิบ วันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดแล้วก็งวดต่อไปที่จะถึงก็คืองวดสิบหก นะ สิบ หนึ่ง ธันวา หกเจ็ดนะจะออกหรือไม่ในตำแหน่งตรงนี้ใต้เส้นนะฮะสังเกตมันจะอยู่ใต้เส้นนะครับ อ้าวมากันเลยนะครับมากันเลยนะ งวด ที่ออกนะ งวดวันนี้นะที่ออกห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามเลขท้ายสองตัวนะครับ คือวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดเลขมาจากไหน เลขมาจากไหนมาจากนี้นะฮะมาจากกลุ่มของวันที่ หนึ่งมีนา หกเจ็ดกับสิบหกกุมภาหกเจ็ด ในตำแหน่งของเลขหน้าสองตัวครั้งที่สอง นะจับมาบวกกันได้หมดเลยนะทั้งหกตัวเนี่ย งวดนี้มันจะออก สามสามศูนย์งวดนี้ออก เก้าศูนย์ศูนย์ นะเราก็จับมาบวกกันทั้งหมดนะเริ่มจากบวกตรงนี้ก่อนเลขสามบวกศูนย์ นะแล้วก็ศูนย์บวกศูนย์แล้วศูนย์บวกเก้าแล้วก็สามบวกเก้าตัวนี้ แล้วก็บวกทะแยงด้วยนะสามบวกศูนย์เก้าบวกศูนย์บวกทะแยงมานะ อ่ะผมจะเขียนให้ดูนะผมจะเขียนให้ดูเลยนะตรงนี้บวกกันได้นะ สามบวกศูนย์ได้สาม ผมจะเขียนตรงนี้สามมีเลขสามแล้วนะ มองเห็นไหมครับมีเลขสามนะครับ ต่อไปก็จะมีเลข ศูนย์บวกสามได้สามศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ นะฮะแล้วก็ต่อไปก็คือศูนย์บวกเก้าได้เก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า ต่อไป เก้าบวกสามได้สอง นะต่อไปสามบวกศูนย์ได้สาม นะต่อไปเก้าบวกศูนย์ได้เก้า นะก็จะได้เลขหนึ่งสามศูนย์เก้าสองสามเก้านะ เลขในกลุ่มนี้ สามศูนย์เก้าสองสามเก้าเนี่ยมันจะต้องมาลงที่นี่นะฮะลงตามลูกศรนี้มาเลยนะครับโทษ ลงตามจากกลุ่มนี้ลงมาตามลูกศร มาที่วันที่หนึ่งมิถุนาออกห้าเก้าสาม นะฮะเก้าสามออกนะครับ เอาต่อไปงวดต่อไปก็คือกลุ่มเดิมนะกลุ่มเดิมมาจากเลขสอง สองพฤษภาหกเจ็ด กับสิบหกเมษาหกเจ็ดนะมาในกลุ่มนี้ ในกลุ่มของเลขหน้าสองสามตัวครั้งที่สองนะ เอามาบวกกันทั้งหมดทุกตัวตรงนี้นะเจ็ดบวกเจ็ดนะ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ แล้วก็ สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ แล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ แล้วก็เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ แล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ นะ มันออกอะไรฮะ วิ่งลงมานี่นะมันจะต้องวิ่งลงมาตามเส้นนี้นะครับ ออกศูนย์สี่หนึ่งนะออกศูนย์สี่หนึ่ง ก็มี เลข ศูนย์กับเลขสี่มานะแต่ไม่มีสี่หนึ่งแต่มันก็เข้ามาสองตัวซึ่งถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ต่อไปนะ กลุ่มนี้อีกเหมือนเดิมกลุ่มเดิมศูนย์บวกหก เท่ากับหก ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า หกบวกเก้าเท่ากับห้านะก็หมดก็มีเลข หกหนึ่งสี่เก้าห้าห้า นะเลขกลุ่มนี้นะ ก็จะวิ่งมาออกนะถึงจะต้องวิ่งมาออก ออกหกห้า หกห้านะครับ ถูกนะครับ เอาต่อไปต่อไปนะ ในงวดนี้นะมันก็จะมาจากเลขกลุ่มนี้เหมือนเดิม สองบวกสองเท่ากับสี่ นะ สองบวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่ สอง นะ มีสี่ศูนย์ สองสี่สี่สอง นะ ถูกไหมสี่สองอ๋อนี่สี่สอง สี่สองสองสี่สี่สองนะ มีเลขอยู่แค่สองตัวในจำนวนหกตัวมีเลขซ้ำกันอยู่แค่สองตัวมันควรจะมาอยู่ที่นี่อีกนะในวันที่หนึ่งธันวาคมอีก นะเพราะฉะนั้นผมจะเอา มาขึ้นหน้าใหม่ให้ดูนะ อืม นี่นะฮะ ไหนเอ่ย อันนี้นะฮะก็คือ สามารถเด่นชัดขึ้นนะอ้าวดูนะวันที่หนึ่งมิถุนายนนะ คิดได้ตามเส้นทางเมื่อกี้นะมีสามมีศูนย์มีเก้ามีสองมีสามมีเก้า นะทีนี้เราเลขนี้ไปจับชุด ได้ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสอง ศูนย์สามศูนย์สองสามสองได้หกชุดนะได้หกชุด นะทีนี้ดูตัวไหนออก ดูตัวไหนออกนะครับ อ่าดูคู่ไหนออก อ่านะครับ มันออก ห้าเก้าสามตัวไหนออกครับตัวนี้ ตัวนี้ออกนะครับ ต่อไปในงวดนี้มันออกศูนย์สี่หนึ่งนะ เลขที่ได้มีศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะมีแค่นี้นะมีแค่สองชุด คือสี่ศูนย์กับศูนย์สี่ แต่มันออก ศูนย์สี่หนึ่งนะอันนี้ถือว่าผิดนะ ศูนย์สี่หนึ่งถือว่าผิดแต่ก็มีเลขมาถึงสองตัวในจำนวนสามตัวที่เป็นเลขท้าย รางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อไปวันที่หนึ่งตุลามีหกมีหนึ่งมีสี่เก้ามีห้ามีห้า นะ ชุดนี้ออกเท่าไหร่ครับออกหกหกห้าแล้วจับคู่เอาจับคู่ หกหนึ่งหกสี่หกเก้าหกห้านะชุดนี้เข้า เข้ามาทั้งชุดนะ อืมหกเก้านะแล้วแถมหลักร้อยมาด้วยแล้วแถมหลักร้อยมาด้วยนะครับ ต่อไปในชุดนี้นะในวันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ดที่จะถึง นะครับมันก็จะมีเลขที่คิดมาได้ในจำนวนหกตัวมีสี่สองสองสี่สี่สอง สี่มีเลขสี่มีเลขสองมีเลขสองมีเลขสี่มีเลขสองมีเลขสี่ นะจำนวนหกตัวนี่มันซ้ำกันนะซ้ำกัน ตัดแล้วเหลือแค่สองตัวเท่านั้นเองคล้ายๆกับงวดนี้นะมีศูนย์กับสี่แต่ไม่ออกไม่ตรงไม่ตรงหลัก ซึ่งในช่วงนี้ผมถือน่าจะ ชุดนี้น่าจะดีที่สุดนะเป็นสี่สองสองสี่เนี่ย มาจับคู่นะเมื่อจับคู่ได้แล้วสี่สองสองสี่ เท่านั้นนะคือชุดเดียวแต่กลับไปกลับมาด้วยนะเพราะนั้นสี่สองสองสี่ จะมาตรงนี้หรือไม่นะ ก็ลองติดตามดูนะครับซึ่งผมคิดว่าชุดนี้สวยสวยมากๆเพราะว่าทั้งเลขสี่และเลขสองเป็นเลขเป็นเลขที่มันกำลังเดินอยู่ตอนนี้ในทั้ง วันที่หนึ่งมันก็เดินเลขสองอยู่ รางวัลเลขท้ายสองตัวก็เดินเลขสองอยู่นะเพราะนั้นสี่สองสองสี่นี่ ถือว่าสวยมากนะครับ เพราะนั้นก็ ขอให้ ติดตามนะ ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดต่อไปนะครับ ขอให้ท่านโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ